ในจิตของเรานี่เรียกว่าจิตตนครนี่ มันมีเสรีภาพเต็มที่ ในการถือศาสนาเนี่ย ได้พูดถึง ศาสนาในจิตตนครแล้ว ว่าชาวจิตตนครนี่ ส่วนใหญ่ พากันนับถือ ทั้งพุทธศาสนา และทั้งมารศาสนา อย่างเปิดเผย และได้มีกระบวนการ ประกาศเผย แพร่ศาสนา ทั้งสองนั้นในจิตตนคร โดยมีคู่บารมี ของนครสามี และคู่อาสวะ ต่างอุปถัมภ์กัน ข้างละหนึ่ง จึงเป็นเหตุให้นครสามี ผู้เป็นเจ้าเมือง แห่งจิตตนคร ต้องรับเป็นศาสนูปถัมภก ทั้งสองศาสนา และประชาชน ชาวจิตตนคร ย่อมมีเสรีภาพ ในการนับถือ และปฏิบัติ ลัทธิพิธีกรรม ศาสนา ที่นับถือ ในเมื่อมีการปฏิบัติ นับถือปฏิบัติ นั้น ไม่ขัดต่อ ความเรียบร้อยของบ้านเมือง ก็ดูเหมือนกัน ประชาชน แห่งชาติเสรีประชาธิปไตยทั้งหลาย ในโลก ที่ประชาชนมีเสรีภาพ ในการนับถือศาสนา ตามศรัทธา ของแต่ละคน แม้ใคร จะไม่นับถือศาสนา อะไรก็ไม่ได้ แต่ในจิตตนครนั้นดังกล่าวแล้ว ทุกคนนี่ นับถือศาสนากันทั้งนั้น ดูก็น่าเห็นว่า แปลกจากในโลก ทั่วไป อันที่จริง ดูเข้าให้ถึงจิตใจแล้ว ก็ไม่น่าจะแปลก เพราะทุกคน จะต้องมีความเห็นอย่างใด อย่างหนึ่ง และนับถือ ความเห็นนั้น เช่นนับถือ ความเห็นทางลัทธิอย่างหนึ่ง นับถือ ความเห็นของตนว่า ควรนับถือ หรือไม่ควรนับถือ ศาสนาทั้งหมด ความเห็นนั่นแหละ เท่ากับเป็นศาสนา ทางจิตใจ โดยตรง แต่ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูก ก็เป็นพุทธศาสนา ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด ก็เป็นมารศาสนา ฉะนั้นเมื่อพูด ด้วยภาษาของจิตตนคร ทุกคนจึงนับถือศาสนาทั้งนั้น ไม่ว่าพุทธศาสนา ก็มารศาสนา ทั้งสอง และจะต้องอธิบายการนับถือพุทธศาสนา ต่างออกไป จากที่เข้าใจ และถือกันทั่วไปหมด เพราะตามที่เข้าใจ และถือกัน เมื่อแสดงตนเป็นผู้นับถือก็ชื่อว่า นับถือได้ หรือแม้ เกิดในตระกูลของผู้นับถือ ก็ชื่อว่า นับถือตามกันมา แต่ตามภาษาของจิตตนคร อยู่ที่ความเห็นดังกล่าว ไม่ใช่อยู่ที่การแสดงตนดังนั้นฉะนั้น แม้แสดงตนว่า นับถือหรือเกิดในตระกูล ของผู้นับถือพุทธศาสนา แต่มีความเห็นผิด ยืนยันอยู่ในความเห็นผิดนั้น เช่นเรียกว่า ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว หรือกลับกันว่า ทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดี เป็นศีลวิริโอตปะเป็นต้น ไม่อำนวยประโยชน์ มัวรักษาศีล จะต้องยากจนดังนี้เป็นต้น ก็หาชื่อว่า นับถือพุทธศาสนาไหม แต่โดยที่แท้ กลายเป็น นับถือศาสนา มารต่างหาก มีความเห็นถูกต้อง ตรงกันข้าม กับเช่นมีความเห็นถูกต้อง ตามหลักของกรรม เป็นเหตุ ให้ละ กรรมชั่วที่ผิด ประกอบกรรมบุญ ที่ชอบ แม้จะไม่ได้แสดงตนว่า นับถือพุทธศาสนา ก็ชื่อว่านับถือพุทธศาสนา เพราะ มีความเห็นชอบถูกต้อง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุให้ปฏิบัติ ถูกต้อง ตามคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์ด้วย น่าพิศวง ที่จิตตนครนี้คล้ายกับเป็น เมืองชั้นใน ที่ตั้งอยู่ในจิตใจนี่เอง ทำนองเป็นเมืองลับแล ไม่ใช่เป็นเมือง ลับแลภายนอก เป็นเมืองลับแลภายในจิตใจ มีอะไรอะไรที่ดูเหมือนต่างจากโลกภายนอก เป็นอย่างนี้ในโลกภายนอก แต่เป็นอีกอย่างหนึ่งในจิตตนครเช่นที่เกี่ยวกับศาสนา ในโลกภายนอกมีมากมาย แต่ในจิตตนครมีสองเท่านั้น ในโลกภายนอก ใครจะนับถือหรือไม่นับถือเลยก็ได้แต่ในจิตตนคร นับถือทั่วหน้า กันหมด ในโลกภายนอกชื่อว่า นับถือตามที่แสดงตนเป็นต้น ในจิตตนครชื่อว่า นับถือศาสนาไหน ตามทิฏฐิ ที่มีอยู่จริงๆของแต่ละคน ลองใช้โยนิโสมนสิการให้ดีๆจะรู้สึกว่าจิตตนครนี่ ไม่ใช่เมืองลับแล แต่เป็นเมืองเปิดเผย จริงแท้แน่นอน ผู้มาบริหารจิตคือผู้ที่มีความเห็นถูกต้อง ตามหลักของเก่า หรือมิฉะนั้นก็จะเป็นผู้ที่สนใจอบรม ความที่ถูกต้อง จนนั้นให้เกิดขึ้น มิใช่ผู้นับถือ มารศาสนา เป็นผู้พยายามฝึกฝนอบรมตน ให้ปฏิบัติถูกชอบ ตามคำสั่งสอนของพุทธเจ้า จึงจะเป็นเหตุ ให้ถึงความสุขสวัสดิ์ ยิ่งขึ้นสืบไป อันเป็นผลดี ของ การทำเหตุนี้ นี่ ว่าไง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าไงลูก